นะครับผมว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นตลาดที่หมอนๆละกันในมุมมองของเรานะครับแล้วก็คิดว่า stock selection ในปีหน้าเนี่ยจะมีความสำคัญกว่าปีอื่นๆด้วยนะ
อืม อาจารย์ VR ผม อยากจะให้อาจารย์ VR ช่วยมองกลับมายังตลาดหุ้นไทยหน่อยได้ไหมครับไม่รู้ถามได้ตอนนี้หรือไปถามตอนไหนได้บ้างนะว่ามุมมองของทางบลจ.ไทยพาณิชย์เนี่ยปีหน้าเนี่ยมองมายังตลาดหุ้นไทยเนี่ย ยังโอเคไหมยังมีลุ้นทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำไหมถ้าเทียบกับตลาดหุ้นที่อื่นครับอาจารย์ VR ถามตอนไหนได้บ้างครับเนี่ย
จริงๆตอนนี้ก็เลยก็ได้นะครับคือถ้าตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่เรามองนะครับ
อืม
ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นอื่นๆก่อนแล้วกันคือตลาดหุ้นอย่างเช่นตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้น อินโดนีเซียอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นตลาดที่หมอนๆละกันในมุมมองของเรานะครับ ทำไมเราถึงมองหมอนนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ย
อืม
ถ้าเทียบ relative return ละคือผลตอบแทนเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาคหรือทั่วโลกเองก็ตามเนี่ย หุ้นไทยถือว่าทำได้ไม่แย่เลยนะในปีนี้
อืม
ซึ่งเหตุผลที่มันทำได้ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่เนี่ย มันเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเรา laggard มามากแล้ว ปีนี้เนี่ยคนที่ outperform ไปมากๆทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สหรัฐบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามบ้างนะครับที่เป็น top performers ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้
อืม
เจอ correction เจอการปรับฐานเนี่ยที่รุนแรงมากๆเลยนะครับไปละไทยเนี่ยเรา perform ไม่ได้ดีที่ผ่านมาเท่าไหร่นะใช่ไหมฉะนั้นปีนี้เราเลยทำได้ค่อนข้างกลางๆแล้วกัน
ครับ
เนื่องจากปีนี้เราทำได้กลางๆโอเคไม่ได้แย่ละ
อืม
ปีหน้าเราก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้กลางๆอยู่ ทาง SCBM เราเนี่ยเรามอง Set Index Target ในปีหน้านะครับที่ประมาณ 1,760 จุด นะครับ
อืม
1,760 จุดเนี่ยคิดเป็นประมาณสัก-1 standard deviation ของค่าเฉลี่ยPE ratio เนี่ย5ปีนะครับ เราคิดว่าทำไมเนี่ย ตลาดอาจจะไม่ได้ ได้รับการ ให้พรีเมียมมากนักนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างนะครับคือหนึ่งเลยเนี่ยไทยเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ได้เติบโตมากนักนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะครับแต่เราก็ยังโตอยู่นะต้องบอกไว้ก่อนเราก็ยังโตอยู่เรายังฟื้นตัวจากภาคการท่องเที่ยวอยู่นะครับดังนั้นจะบอกว่าโอเคถ้าภาพรวมเนี่ยเศรษฐกิจเราไม่ถึงกับโตมากนะครับ
อืม
3% กว่าๆอย่างเงี้ยคนอื่นเขา 4 5 6 7% เป็นไปได้นะครับดังนั้นเราก็อาจจะไม่ควรได้พรีเมียมเยอะมากนัก
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ
อืม
แม้ว่าตลาดไทยเรามองว่าหมอนเนี่ย สำหรับนักลงทุนแฟนคลับนะครับ Money Plus ที่ลงทุนหุ้นรายตัวอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่ากลยุทธ์การลงทุนในหุ้นไทยที่จะเป็นกลยุทธ์แบบ winners เลยผู้ชนะเลยในปีหน้าเนี่ย ผมคิดว่า sector selection stock selection เนี่ย มีความสำคัญมากนะครับ ก็คือ 1,760 upside ไม่เยอะนะครับถ้าเราไปลงทุนใน
อืม
Set Index เนี่ย upside ไม่เยอะแต่ถ้าเราเลือกตัวที่ถูกต้องเนี่ย ผมคิดว่า upside เนี่ยได้เยอะกว่า 1760 เนี่ยพอสมควร เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนต้นรายการคุณยุทธนาเนี่ยเปิดมา ละนะครับว่ารายการช่วง1ช่วง2นะครับมีพูดเกี่ยวกับว่า stock selection เนี่ยมีความ จำเป็นมากนะครับในปีหน้านี้ผมเห็นด้วย 100% เลยนะครับแล้วก็คิดว่า stock selection ในปีหน้าเนี่ยจะมีความสำคัญกว่าปีอื่นๆด้วยนะ
อืม
เพราะว่าผมคิดว่าในช่วงที่ผ่านมาถ้าเราดูปีนี้ก็ได้นะ
อืม
มันจะมีหุ้นกลุ่มที่ outperform มามากๆเลย ราคาปรับตัวขึ้นนะครับ valuation ปรับตัวขึ้นมีการ relate ขึ้นละ outlook ดูค่อนข้างดีนะครับปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไป ถ้าในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยเปลี่ยนไปมากไหม สิ่งที่เปลี่ยนมากสุดเนี่ยทุกคนทราบดีอยู่ละก็คือนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาใช่ไหมครับ
อืม
จากเดิม10ล้านอ่ะปีหน้าคนก็เริ่มคาดการณ์มีตั้งแต่21ล้าน24ล้าน26ล้าน28ล้านเป็นไปได้ทั้งหมด นะครับซึ่งภาพเหล่านี้เนี่ยผมว่าถ้าเราสามารถมา cross ได้ว่า sector ไหนนะครับที่ราคาอาจจะยัง laggard อยู่ valuation อาจจะยัง laggard อยู่ นักลงทุนเนี่ย ไม่ได้ให้ ความหวังกับ sector เหล่านั้นมากนัก นะครับ ผมว่า sector เหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ perform ได้ค่อนข้างดีเลยในปีหน้าสำหรับหุ้นไทยนะ เพราะว่าผมว่าหุ้นไทยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมา บาง sector เนี่ยมันก็รอ ว่ามันจะฟื้นตัวไม่ว่าจะเป็น earnings หรือว่า key indicator เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อมันเห็นงบมันมาละ มันก็ฟื้นได้เหมือนกันผมว่าปีหน้าเนี่ยจะมี moment แบบนั้นอีก ผมว่าอย่างเช่นนะครับในปีนี้เราจะเห็น หุ้นกลุ่มพลังงานหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเพราะว่า ถ้าราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นราคาค่าการกลั่นปรับตัวขึ้นเราไปเล่นหุ้นกลุ่มพลังงานมันเก็งกำไรได้ตามนั้นง่ายๆอยู่แล้วแต่ถ้าเราดูหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลในปีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าอยู่ดีๆนะครับเปิดประเทศ medical tourism กลับมาเนี่ยราคาหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยปรับตัวขึ้นได้เยอะเลย นะครับผมว่าหุ้นแบบอย่างเงี้ยโมเมนต์แบบอย่างเงี้ยกับหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลน่าจะมีในปีหน้าอีกแต่คิดว่าไม่ใช่กลุ่มโรงพยาบาลแล้วนะส่วนท่านใดที่สนใจนะครับคิดว่าเป็นกลุ่มไหนเนี่ย
อืม
ก็อาจจะลองมาซื้อหุ้นในกองทุน SCBM ก็ได้นะครับเราก็มีหลายกองทุนที่เป็นหุ้นไทยที่เป็น
อืม
selective นะครับ
นะครับดังนั้นมุมมองที่มีต่อตลาดหุ้นไทยในปีหน้า น่าจะสร้างผลตอบแทนได้น่าจะใกล้เคียงกับปีนี้อย่างนั้นใช่ไหมครับแล้วก็ยังให้ Set Target ปีหน้าไว้แถวๆ 1,760 จุด ประมาณนี้ใช่ไหมครับจารย์ BR
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
นะ1760นะจะบอกว่าไม่ได้สูงมากนะแต่ก็ยังสูงกว่าบางโบกที่เราคุยกันซึ่งให้ไว้ปีหน้า ไม่ถึง 1,700 ก็มีนะครับก็มีโอเคนะครับนี่คือภาพปีหน้า และนี่คือโปรพิเศษจาก Money Plus Special นะครับหลักสูตร Money Plus Online โปรพิเศษส่งท้ายปี 65 ครับ Merry Christmas and Happy New Year 2023 นะครับจับคู่ 2 หลักสูตรครับนะครับได้รับส่วนลดทันที 40% เลือกได้เลย Money Plus Online ตั้งแต่หลักสูตรที่ 1 ถึงหลักสูตรที่ 11 นะครับชอบหลักสูตรไหน ชอบหลักสูตรไหนก็เลือกได้เลยนะครับ นะได้ส่วนลดไปเลยทันที 40% นะครับ 40% สนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอหรือว่า Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับและโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปร 16 ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาท ราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ